สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ ดิฉันนางเรวดีศรีสุวรรณ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดเกาะมะม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่งค่ะ ดิฉันจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลา วิชาเอกการประถมศึกษา อายุราชการ สามสิบ ปีค่ะ ซึ่งดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้ปฏิบัติการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนวัดเกาะมะม่วง โรงเรียนวัดเกาะมะม่วงเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลบ้านควน อำเภอเมือง จังหวัดตรังค่ะ ต่อไปฉันจะขอกล่าวถึงสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้เรื่องนี้ค่ะ ซึ่งโดยธรรมชาติของวิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่ต้องใช้ทักษะหลายด้าน เพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบที่ถูกต้อง แต่เนื้อหาส่วนใหญ่ของวิชาคณิตศาสตร์จะเป็นนามธรรม จึงเป็นการยากที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจอย่างชัดเจน เนื้อหาต่างๆ เด็กจะมีความรู้สึกไม่ชอบ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ต่ำ ดังนั้นผู้สอนจำเป็นที่จะต้องมีวิธีการสอนและกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกอยากจะเรียน สร้างเจตคติที่ดีในรายวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมาพบว่า นักเรียนไม่สามารถอธิบายโจทย์ปัญหาร้อยละ ที่เกี่ยวกับการลดราคาได้ค่ะ จากปัญหาดังกล่าวทำให้ดิฉันมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาการเรียนของนักเรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละ ที่เกี่ยวกับการลดราคา ซึ่งดิฉันได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ ในเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละ เกี่ยวกับการลดราคาชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ดิฉันในฐานะผู้สอนจึงหาวิธีการสอน พัฒนาออกแบบการเรียนรู้ ที่กระตุ้นผู้เรียนให้มีความอยากรู้อยากเรียน เพราะเนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นการอธิบาย ในบางครั้งการอธิบายเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถทำให้ผู้เรียนเชื่อมโยงความรู้เดิม เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ได้ ตัวดิฉันจึงหาวิธีการมาพัฒนา เพื่อที่จะให้ผู้เรียนรู้สึกชอบและอยากเรียนค่ะ ซึ่งดิฉันได้จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดความพร้อมในการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ จี แพด ไฟว์ Step ขับเคลื่อนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย มากกว่าการอธิบายเพียงอย่างเดียว ให้นักเรียนได้เกิดการคิด วิเคราะห์ โดยมีครูเป็นผู้ให้คำปรึกษา ดูแล แนะนำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย สร้างองค์ความรู้ มีสมรรถนะสำคัญ บรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ตามระดับช่วงวัยค่ะ ซึ่งการสอนตามแบบ ที แปด ไฟว์ Step ดิฉันได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ step ที่หนึ่งขั้นสังเกตรวบรวมข้อมูล การสร้างความสนใจ เป็นการนำเข้าสู่บทเรียน โดยดิฉันได้นำกิจกรรมแปรงยิม เข้ามาเป็นตัวกระตุ้นสมองของนักเรียนให้พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ พร้อมทั้งทบทวนความรู้เดิมกับในเรื่องร้อยละของจำนวนนับ ผ่านสื่อเกมโดมิโนร้อยละของจำนวนนับค่ะ โดยครูแจกโดมิโนให้นักเรียนกลุ่มละสองใบ ให้นักเรียนช่วยกันคิดหาคำตอบ และออกมาต่อโดมิโนจนครบทุกใบ นักเรียนและครูร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง ซึ่งการทบทบทวนบทเรียนผ่านเกม นอกจากนักเรียนจะได้ทบทวนความรู้แล้ว ยังเป็นกิจกรรมที่นักเรียนชอบ จากนั้นเชื่อมโยงความรู้โดยการให้เรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับการซื้อสินค้า โดยครูแจกใบรายการสินค้าของร้านค้าแห่งหนึ่งให้นักเรียนคนละหนึ่งใบ และร่วมกันหาสินค้าที่ผู้ขายลดราคาตามที่โฆษณา โดยครูใช้คำถามกระตุ้นความคิด ให้นักเรียนเกิดการคิดวิเคราะห์ และเชื่อมโยงสู่บทเรียนต่อไปค่ะ step ที่สองขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ ขั้นนี้นะคะดิฉันให้นักเรียนดูบัตรภาพ เพื่อให้นักเรียนร่วมกันคิดอภิปรายเกี่ยวกับความหมายของการลดราคา และยังมีแถบประโยคข้อความเกี่ยวกับการลดราคา ให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์อภิปรายแสดงความคิดเห็น โดยมีครูคอยตรวจสอบแนะนำก่อนจะอธิบายเพิ่มเติมผ่านสื่อ PowerPoint เพื่อตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียน และเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากขึ้น ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปเป็นความคิดรวบยอดค่ะ ขั้น step ที่สามนะคะ ขั้นปฏิบัติและก็สรุปความรู้ ผู้สอนได้แบ่งกลุ่มนักเรียนกลุ่มละสี่คน เพื่อร่วมกันทำกิจกรรมจ่ายน้อยจ่ายมากเราเลือกได้ โดยครูแจกกระดาษรูปปากกาเมจิก สีให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม และแจกบัตรร้านค้า โดยแต่ละโดยแต่ละร้านค้าจะมีสินค้าชนิดเดียวกัน แต่ราคาและส่วนลดต่างกัน แต่ละกลุ่มร่วมกันวิเคราะห์ หาร้านค้าที่ขายสินค้าได้ถูกที่สุด และนำภาพร้านค้าที่ถูกที่สุดติดลงในกระดาษรูปและร่วมกันสรุปความรู้ หาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการลดราคา โดยเขียนเป็นแผนภาพความคิดลงในกระดาษรูป พร้อมตกแต่งให้สวยงาม ขณะที่นักเรียนทำกิจกรรม ครูเปิดสื่อ PowerPoint เพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนและเชื่อมโยงความรู้นำไปสู่ความสำเร็จของชิ้นงานค่ะ step ที่สี่ขั้นสื่อสารและนำเสนอนะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จครูให้แต่ละกลุ่มนำผลงานมาติดหน้าชั้นเรียน จากนั้นให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมานำเสนองานผลงานของกลุ่มค่ะ และครูอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่เรียนยังเข้าใจคลาดเคลื่อน พร้อมกล่าวชื่นชมทุกกลุ่ม ขั้นนี้จะสามารถฝึกความกล้าหาญของนักเรียนในการแสดงออกอีกด้วยค่ะ สเต็ปที่ ห้า ขั้นประเมินผล ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ ขั้นนี้นักเรียนได้ประเมินความรู้ผ่านการเล่นเกมวงล้อมหาสนุก ซึ่งวงล้อจะมีโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการลดราคา เมื่อหมุนวงล้อตกที่โจทย์ใด กลุ่มไหนตอบได้ถูกต้องและเร็วที่สุดจะได้คะแนน เมื่อจบกิจกรรม กลุ่มใดได้คะแนนรวมมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะและรับรางวัลจากครู ซึ่งขั้นนี้นักเรียนมีความสนุกและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ จากนั้นผู้สอนได้มอบหมายภาระงาน ให้นักเรียนทำเป็นการบ้าน เพื่อประเมินผลลัพธ์ผู้เรียนต่อไปค่ะ กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเองด้วยการลงมือ และปฏิบัติจริงผ่านสื่อการเรียนที่หลากหลาย ผลการเรียนรู้จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบว่า นักเรียนสามารถอธิบายโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการลดราคา และหาคำตอบโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการลดราคาได้ นักเรียนสนุกกับการเรียน มีความกระตือรือร้น ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มุ่งมั่นในการทำกิจกรรมดีมากค่ะ ดิฉันคาดหวังว่าการจัดกิจกรรมเรียนรู้ในครั้งนี้ จะทำให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวัน และส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้ และพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ